วันนี้ครูนะมีออเดอร์ที่จะกำลังไปส่งลูกค้า แต่จะมาให้ความรู้คุณนิดนึงนะคะ ในโลกยุคนี้คือโลกของโซเชียลโลกของยุคแข่งออนไลน์ทั้งหมดนะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะมีประกอบธุรกิจใดๆก็ตามนะ จะเป็นธุรกิจความรู้ตัว knowledge หรือจะเป็นธุรกิจที่จับต้องได้เหมือนกับครูวันนี้นะคะ ครูจะให้คุณหนึ่งเคล็ดลับในการที่คุณจะออกจากโลกยุคเก่าอะนะแล้วสู่โลกยุคใหม่ที่ไม่ล้าสมัยเลยนั่นก็คือหนึ่งเคล็ดลับนะ คือคุณจะต้องไม่ตัดราคากัน คุณต้องห้ามแข่งขันในการตัดราคากันเด็ดขาด ไม่งั้นคุณจะเข้าสู่ยุคเก่าโบราณเลิกล้าสมัยแล้วค่ะ แล้วทำยังไงหนึ่งเคล็ดลับเอาไปเลย เมื่อคุณไม่ตัดราคา คุณต้องเพิ่มมูลค่าในสินค้าคุณให้ได้ครูยกตัวอย่างให้คุณดูเป็นๆในวันนี้เลยนะ คุณดูกล่องนี้นี่คุณดูกล่อง นี่คือออเดอร์ที่คุณจะไปส่งนะ เป็นกล้วยนะคะ หน่อกล้วยคุณเห็นเนี่ยหน่อกล้วยที่ไหน packaging แบบนี้มั่ง เอาแค่กล่องนะคะ เอาแค่กล่องอ่ะมันก็แพงแล้วอ่ะ มันสุดยอดนี่คือของพรีเมียมของแบรนด์นะ เพราะอะไร เพราะลูกค้าของครูเป็นลูกค้ามหาเศรษฐี อันนี้เป็นพี่พีรดานะคะ ส่ง สั่งตรงมาจากอเมริกานะ เพื่อที่จะเอาไปปลูกที่ร้อยเอ็ด คุณจงเพิ่มมูลค่าใส่ลงไปในสินค้าของคุณให้ได้นะ โดยอะไรรู้ไหม โดยต้องมีสร้างแบรนด์อะไรแบรนด์ยุคนี้หน้าคุณนี่คุณเห็นหน้าครูไหมเนี่ย คุณเห็นหน้าครูติดไปที่กล่องไหมเพราะฉะนั้นแล้วจำเอาไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสินค้า knowledge หรือจับต้องได้เหมือนครูวันนี้ จงเอาหน้าคุณมาการันตีให้ลูกค้า แล้วคุณลืมไปเลยนะ ว่าคุณจะต้องมาแข่งขันตัดราคากัน ไม่มีใครตัดราคาคุณได้ ถ้าสินค้าคุณพรีเมียมระดับนี้ แล้วขายของให้กับมหาเศรษฐี เรียกว่าขายของให้กลุ่มตลาดบนจำครูไว้อย่างหนึ่งนะครูให้หลักคิดคุณนะ ถ้าขืนคุณทำ ธุรกิจโบราณตัดราคาอยู่นั่นแหละ สักวันคุณจะเจ๊งค่ะ เวลาคุณทำธุรกิจตัดราคากันเหมือนคุณขับรถยนต์บนท้องถนนน่ะ มันมีโอกาสชนกันได้อยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อไหร่คุณบินบนหน้าน้ำบนฟ้า หายากนะ ที่เครื่องบินน่ะ มันจะชนกันนะคะ เพราะนั้นเอาหลักคิดคุณไปใช้ในวันนี้นะคะ และไม่ว่าคุณจะสร้างธุรกิจอะไร คุณจะเป็นคนที่แตกต่าง ดังรวย แล้วก็ยิ่งใหญ่ในตลาดออนไลน์ยุคนี้ครูติ๊ก Kasaetmontree ฝากให้คุณคิดค่ะ